วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกิจกรรมของคุณจุมตรีเดินทางโดยรถไฟฟ้ามหานครเพื่อมุ่งหน้าไปสถานีรถไฟ
เพื่อนๆคอยดูนะครับว่าเธอจะถามอะไรผมอ่ะจุมตรี
แล้วแม่ไปรอรถตรงไหนอ่ะ ไปลงตรงไหนอ่ะ
โอ้โหแล้วแม่จะ
ไปไปนี่ไปคอที่ทางขึ้นรถไฟก็แล้วกัน
แล้วทำไมแม่ไม่ไปกับหนุ่มเลยอ่ะ
หนุ่มก็เอารถไปจอดโอ้ยเดินมาจากนู้นนะเป็นสามกิโลเลยนะ
โอ้โห
ไม่เดิน
ไอ้ที่เงียบๆเนี่ย
เดินเดินทุกวันทุกวันแล้ว วันนี้ผมไม่ขอเดิน
ไอ้ที่เงียบๆนี่คือคิดเรื่องนี้นะ
ไม่ได้ไม่ได้คิดไอ้ตอนเงียบหรอกคิดไว้ก่อนแล้ว
โอเคอ่ะแม่ก็ไปรอที่สถานีรถไฟสโรน
อืม
เพราะเราจะไม่เจอกุ๊กกรุยใช่ปะ ไม่เจอเพราะกุ๊กกรุยจะไปปลายทางของกุ๊กกรุยเองใช่ปะ
อืม
โอเคเราเจอกันที่สโรนแม่ขึ้นรถสถานีรถไฟฟ้าสโรนเลย
อืม
โอเคแล้วหนุ่มก็ไปจอดรถแล้วค่อยมาเจอกันนะ
อืม
โอเคครสคอนเทนต์วันนี้นะครับดูนะครับแหกกระเป๋ารองเท้าแดงกางเกงดำเสื้อเขียวสามชั้นใส่แว่นบ้าไปแล้วกำลังออกมุ่งหน้าเดินทางไปไหนเราไปดูกันช่วงนี้เราอยู่ในซอยวัดด่านสำโรงเหนือแล้วเราจะไปไหนก็ต่อเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราก็เดินผ่านซอยลัดนะครับซึ่งมีมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆดูดิฮะจุดตัดตรงนี้เราก็เจอร้านหนังสือเก่านะครับย่านนี้ก็จะเป็นตลาดสโรนเก่านะครับก็จะมีร้านอาหารและนี่คือริมแม่น้ำคลองสโรนพร้อมสะพานและรถไฟฟุย ในที่สุดเราก็พบคนจงเตรยืนรอ ลูกชายไปที่รัชจงเตร จงเตร เย่ไป ไปเลยคัสคนจงเตร เข้าไป แม่กดที่หมอเชชนี่
ไหน
นี่ดูที่จอ นี่หมอเชช จึ๊บ
ตัวนี้เหรอ
ครับผม นี่กดอีกที ตึบ กดตัวนี้นี่กดตัวนี้ เอ็น แปด ปุ๊บโอเค แม่กดเลขสองสองคนตึ๊บ ดีมาก แล้วก็ อะไรอ่ะจ่ายตังค์ แบงค์มาร้อยยี่สิบสี่บาท โอ้โหจำใจ น่าเช่าจริงๆเลย ร้อยยี่สิบสี่มีแบงค์ได้หมดโอเคหนึ่งร้อยหนึ่งใบ ห้าสิบหนึ่งใบก็ได้
ห้าสิบ
อ่ายี่สิบ จัดไป ไม่เก่งเงี้ย
ใส่ไปเท่าไหร่
ใส่ไปร้อยยี่สิบสี่บาท
ร้อยยี่
อ่าแบ่งคลี่ตังออกให้มันแบนๆแล้วสอดเข้าไปตรงนี้นี่
ไปดูหรือเปล่า
<laughs> ดูดอะไรเลยเออนั่นแหละ โอเคอีกใบ เท่าไหร่แม่นี่ดูนี่เหลือยี่สิบสี่บาทใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอีกใบ โหทำไมถึงเก่งอย่างเงี้ยจำแตร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ นี่รอแม่ตรงนี้นี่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 มาแล้วมาแล้ว หยิบเลย สองใบพร้อมตังทอน เออโอ้อะไรอะไรโอ้
โอ้ แบบว่า
เออ
อัตโนมัตินี่เจ๋งด้วย
เออ
เจ๋งว่ะ เอาไว้เข้าห้องน้ำ
ไป
ไปทางไหน
นู่นน่ะนู่นเดินอ้อมไป
นำนะ
เลี้ยวขวา เออ ได้ไหม โอเค ลุย เออ
ตรงไหนเสียบกันนี่
โอเค
มันมีที่เสียบ
ได้หมดวางได้หมด
อ๋อวาง
อ่าโหลืม record เว้ย ไปทำใหม่ได้ไหมลืม record อ่ะ แม่ไปทำใหม่ได้ไหมลืม record ไม่ได้แล้ว <laughs> นี่เลี้ยวขวา ไปโอ้โห ช่องยุทธจักร เก่งมาก โอ้โหโอ้โห อะไรนะว่าไงนะ
ทันรถหรือเปล่า
ต้องไปต่ออะไรนะ อันนี้ถึงเลยไหม
เอออันนี้ถึงเลยหรือเปล่า
ไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหัวลำโพง
เออ
เราจะไปลงกรุงเทพอภิวัตร เดี๋ยวเราจะไปลงหมอชิดแล้วต่อใต้ดินอีก
เออ
อ่า
นี่เลยบอกว่าให้มาก่อนให้มาเผื่อเวลานะอย่าชวนเจเดี๋ยวมันฉุกละหุก
เผื่อเวลานี่มันเพิ่งห้าโมงนะรถออกกี่ทุ่ม
ไม่รู้
สองทุ่ม
เออเขาไม่ไปเผื่อเวลา
ไปเข้าไปรถมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเปิดประตูแล้วคนจะออกตรงกลางมันมี สองข้างเอา โอ้โหโอ้โห ลากก็ได้แม่
อ้าว โอ้ย
ลุยคุณเตร
ไปทางไหน
ไปลงลิฟต์ดีกว่า
เลยเหรอ
ครับ อะไรนะ
แม่กดตัวนู้นน่ะมันไม่ได้กดตัวนี้บอกให้มันชัดเจนนะที่เวลาบอกอ่ะ
เออ
คนยิ่งฉลาดอยู่
แต่ว่าติดไมค์แล้วเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปกดฉันสอน กดปิด เฮ้ยเก่งเว้ย
อ้าวก็บอกอ่ะก็บอกถูกมาก็ก็เลยเก่ง
หิวข้าว
รู้สึกรู้สึกหิวข้าว
โอ้ย จะกินอะไร
ยังไม่รู้ดูก่อน
โอ้ย
อาหารเบา
โอ้ย
ๆไหมล่ะ
ต้องกั้นเป็น โอ้ย
โอ้ย
ไหวไหมเนี่ย
ไหว
โอ้ย
มันยาวไปเนี่ย
ก็ปุบสิกดดิเออกดลงไปเออนั่นแหละ
แล้วมันหลุดออกมาอีกอ่ะ
ดึงขึ้นมาดิดึงขึ้นมาเท่าที่ต้องการเออพอยังอ่ะ เห็นไหม
อืมหนูมาตัวรถไฟมาป่ะ
เฮ้ยก็อยู่ที่แม่ดิชอบฟอร์มอ่ะ
อ้าวของแม่มีของของของใครของมันนะ
เฮ้ยนั่นแหละมีสามใบ
อยู่ในเนี้ย
เออนั่นแหละมีครบ
ดูดีๆก่อนนมเนี่ยพูดให้ตกใจ
ดูแล้ว
น้องว่าของใครของมันตัวใครตัวมัน
ก็ใช่ไง
อ้าว
มีสามใบไง
นี่อยู่ใบเดียว
สาม
อ๋อ
อ๋อแล้วอ๋อแล้วอ๋อแล้ว
โถแล้วเอามาใส่อะไรกับแม่เนี่ยวะเนี่ย
โอ้ยตายแล้วตตรี ไม่ทันอะไรรถกี่ทุ่ม รถกี่ทุ่ม
ไม่ ไม่รู้แหละไป
สองทุ่มนุ่น
คอยคอยไว้มันดีที่สุด
นี่
นมมาลากเองดีกว่ามั้ง
รอเลยรอด้านข้างชิดขวาไว้ ชิดขวาไว้ครับ ไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บค่อยๆช้าๆแบกไว้ก็กดไปดิกดไปดิเออนั่นแหละ กดชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเออนั่นแหละกดหนึ่งเลขหนึ่งปิดประตู
อันไหน
เรียบร้อยประตูปิดแล้วเดี๋ยวมันจะเปิดรอข้างหน้าเลย
ลิฟต์กำลังลงค่ะ
ฉันทำไม
หนึ่งแล้วค่ะ
ทำไรลุย เดิน ดีมากชิดขวาไว้ เฮ้ยทำไมตลกอ่ะกับเจ เออขวาไปเลย จึ๊บจึ๊บนี่ลงไปเลยระวังศีรษะจับราวด้วย เออนั่นแหละค่อยไป เห็นไหม
อืม
ให้ลงลิฟต์เลยขอบคุณเลย
ขอบคุณค่ะ
อ้าวกดจึ๊กจึ๊กกดลงเลย ลงกดลง
นี่ใช่ไหม
ลงลงเออกดลงตึ๊บ มาพอดีเลยจำตรา ผมเจออ้าวกด ลง
กดขึ้นได้ไหม มองไม่เห็นหนุ่ม
นี่ เออ ไม่จำตรีเก่งจังเบอ
อืมลงไวแท้
ลุย ไว้สิชั้นเดียวเองอ่ะ ไป เอาตังค์บอกสองใบไปที่เคาน์เตอร์แล้วบอกว่าไปลง
ไปตรงนี้ได้ไหม
สถานีรถไฟ เดินนี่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 ไปไหนล่ะเออ ไปในคอกนี่แหละ จะบอกเขาว่าอะไร
ไม่รู้
ก็บอกเขาว่าไปสถานีรถไฟกรุงเทพ แบงค์อะไรก็ได้หยุดสถานีกรุงเทพค่ะ
สถานีกรุงเทพค่ะ
อ๋อขอสองคน
สองคน
ขอเข้าประตูพิเศษด้วย อายุเท่าไหร่
หกสิบหก จ้ะ เขารู้แล้ว
ครับผม มาแล้วคุณพี่มาแล้วแม่ถอยมาเดี๋ยวประตู แม่รับเหรียญแม่รับเหรียญก่อนแม่รับเหรียญก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออไป
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะน้อง
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ โอเคนั้นจับเลยแม่นชิดขวาชิดขวาหนูชิดขวา เดี๋ยวเต้นไหม
เฉย
อ่าระวังระวังเดินก้าวๆดีๆเออจะเอาบาร์ไหนก็เต็มที่เลยนี่มันเป็นรถไฟใต้ดินนะแม่
อืม
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้าเอ้ยเราจะไปขึ้นรถไฟบางซื่อไปต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
อันนี้มันรถไฟฟ้าใต้ดิน
อ่าไหนว่าไปขึ้นที่หัวลำโพง
หัวลำโพงไป เฮ้ยจริงเหรอน้องบอกหัวลำโพงเหรอ
เนี่ย ก็เนี่ยพูดจายังไงวะ
คืออะไรพูดจาว่าอะไรพูดจาอะไร
ว่าไปขึ้นที่หัวลำโพงว่าสั้น
อ๋อ คุณจีฟังผิดหรือเปล่า
ไม่บอกให้ชัดเจนว่า บางซื่อก็บางซื่อ
อืม หยุดอะไรนะ
ผม
ให้คนออกก่อนเราโอ้โหแม่อย่างแน่นเลยแม่
อืม
อันเนี้ยมันแค่ไปสองสถานีแล้วแม่ก็ถึงแล้วนะ ไม่ไม่ต้องตื่นเต้นระวังรอ
อืม
นี่เธอจะเดินตัวปิวเหรอ
อืม
ไม่ฉันต้องลากให้เธอด้วยอ่ะ
เธอแข็งแรงกว่าฉัน
โอ้ยแม่จะได้มีตัวพยุงไง
อืมพยุงตัวเองพอแล้ว
อ่ะเอาไป ทำไม
อืม ทางนี้สิ
โอ้ยเดี๋ยวออกทางพิเศษปะ
อืม
เตรียมเหรียญเนาะ
เตรียมทำไมล่ะ
อ้าวก็เหรียญต้องคืนเขาสิ
อ้าว
อ้าวอยู่ในกระเป๋า โอ้ยแล้วจะไม่ให้เขาเหรอ
เอาเหรียญบาทหรือเหรียญสิบ
เอ้ยอย่าตลกอย่าตลกจมตรา ตอมตราอย่าตลก ขอออกทางพิเศษเลย โอเคไหม เยี่ยมเก่งมากแม่แม่แม่นี่
โอเค
ถึงแล้ว
ซ้ายหรือขวา
ถึงแล้วจะเข้าห้องน้ำไหม
ไหนห้องน้ำอ่ะ
เพียบเลยเนี่ย นี่ก๋วยเตี๋ยวคุกที่เขาดังๆมากินมั้ย
มันกิน
นี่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 
ไหน
นี่ไง
อ๋อ
เออเอาปะ
คุกอะไรมาล่างมาล่าเหรอ
เออเออทุกอย่างเยี่ยวก่อนเยี่ยวก่อนไป
ปวดหรือเปล่าวะเนี่ย
นั่นน่ะห้องน้ำที่เขาเข้ากันน่ะไม่ปวดก็ต้องเข้าโอ้ย ทำไมต้องแกว่งแขนนะ
ก็ชอบแกง
โอ้ย โอ้โหขอบคุณมากเลยครับอืมต้องพิเศษด้วย
มากลูก คนลูก
ขอบคุณมากครับไปก๋วยเตี๋ยว ลุย แม่เดี๋ยวหนุ่มว่าแม่เอ็กซเรย์แม่ก็จะรู้ว่ามันทำยังไงปะ
ที่ไหน
ยืนดูก็รู้แล้วปะ
ที่ไหนอ๋ออ๋อ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวไง คนเยอะเลยเนี่ย
อืม
แม่เจ็ดสิบห้านะแม่
อืม กินก๋วยเตี๋ยวชดน้ำดีกว่าล่องคอ
เอ้า มันไม่ได้มาบ่อยนะแม่ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกนี่ดังนะแม่ เผื่อแม่จะได้รู้ไงรสชาติเป็นไงเราจะได้เลียนแบบเขา
อืมไม่ต้องเลียนแบบแล้วเราไปทำคุกคุกคุกกินก็ได้
อ่ะให้แม่กินทุกนึงนะหนูไม่กินก็ได้อ่ะให้แม่กินคลุกนึงแม่ก็ดู
กินคนละครึ่ง
เออได้ได้ เราเราไม่มีตังค์ขนาดนั้นเลยใช่ปะ
มี
ให้แม่ดูเมนูสินี่ไง
ไหน
นี่ไง เนี่ยหมูเด้งซีอิ๊ว
หมูเด้งไม่ชอบ
เนี่ยดูน้ำปรุงน้ำคลุกเขาหน่อยเห็นไหม
อืม
น้ำลายไหลไหม
ยัง
ยัง อะไรนะ
ไม่ชอบกินหมูเด้งเพราะต้มจืดทุกวัน
อ๋อก็นี่ไง โคตรหมูเด้งหมูเด้งคลุก เส้นคลุกอ่ะ อันนี้เกี๊ยวคลุกอันนั้นเกี๊ยวกุ้งรสซอสอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นกรอบคลุกเอาไหน กินกินไปเถอะแม่มันรสชาติไม่เหมือนกันหรอก แล้วเราก็ถึงสถานีรถไฟจนได้ รอเวลารถออกพร้อมกับกุ๊กไก่